สัญญาณเตือนหมดยุคเพื่อไทย ลูกจ่อพ้นตำแหน่ง พ่อส่อติดคุก เรื่องคะแนนนิยมเป็นเรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้จริงๆ เพราะล่าสุดสวนดุสิตโพลได้เปิดเผยผลสำรวจความคิดเห็นประชาชนทั่วประเทศ เรื่องดัชนีการเมืองไทยประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเรื่องที่เรียกเสียงฮือฮาได้คือ นักการเมืองฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านที่ประชาชนคิดว่ามีบทบาทโดดเด่นในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพราะคะแนนของมาดามอิง แพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม หัวหน้าพรรคเพื่อไทย ร่วงลงไปที่อันดับสามในฝั่งของพรรครัฐบาล โดยอันดับที่หนึ่งคือท็อปวราวุฒิศิลปะอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนา และอันดับที่สองคืออ้วนภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ในฐานะรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรี ไม่น่าแปลกใจว่าเพราะเหตุใดวราวุธและภูมิธรรมขึ้นเป็นที่หนึ่งที่สอง เพราะต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งที่ท็อปได้คะแนนนิยมเยอะขึ้น เพราะคลิปวิดีโอแถลงการประณามกัมพูชาโจมตีไทย ที่ได้ออกมาพูดด้วยตนเองเป็นภาษาอังกฤษ เพื่อสื่อสารไปยังต่างชาติ โดยท่าทางที่ดุดันจริงใจ ได้คะแนนความนิยมไปถึง สี่สิบสี่จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนภูมิธรรมที่ได้รับความนิยมในช่วงนี้ เพราะเป็นหนังหน้าไฟที่ต้องบริหารความสัมพันธ์ของเรา สองสาม คน ทั้งตระกูลชินกับตระกูลฮุน ไม่เป็นตัวของตัวเอง แต่ก็ได้รับความนิยม ยี่สิบเก้าจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่อิง ถึงแม้จะได้คะแนนนิยมน้อยลง เหลือเพียงแค่ ยี่สิบหกจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ เพราะแทบจะลอยตัว เนื่องจากตอนนี้ก็ถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่นายก แถมจะเดินหน้าทำอะไรก็ทำไม่ได้เต็มที่เท่าที่ควร ฉะนั้นการอยู่เฉยๆของเธออาจจะกลายเป็นการช่วยรัฐบาลที่ดีที่สุด ดูแล้วคะแนนนิยมของแพทองธารจะกู้ก็กลับมายาก เป็นเรื่องปัญหาเศรษฐกิจที่ชาวบ้านบ่นเป็นเสียงเดียวกันว่าของขายไม่ได้ มีแต่คนขายไม่มีคนซื้อ เศรษฐกิจตกต่ำสุดๆ ยังไม่มีวิธีการช่วยเหลือ ล่าสุดนายกอิงไปเยี่ยมศูนย์พักพิงที่จังหวัดสุรินทร์ เจอชาวบ้านที่รับผลกระทบจากปัญหาชายแดนไทยกัมพูชา บุกถามว่าทำไมใจร้ายแท้ วันต่อมามาดามแพรลงพื้นที่ที่จังหวัดน่านก็เจอดี โดนชาวบ้านบุกตะโกนด่าต่อหน้าอุ๊งอิ๊งขายชาติ เมื่อโดนตำรวจลากไปทำให้ชาวบ้านดังกล่าวไม่พอใจ ตะโกนต่อว่าเจ้าหน้าที่ว่าทำไมถึงกันออกอะไรกันนักหนา ทำไมประชาชนถึงไม่มีสิทธิ์พูดก็มันขายชาติ ส่วนประเด็นที่ไม่น่าให้อภัยคือเรื่องคลิปเสียงหลุดที่สนทนากับสมเด็จฮุนเซน ประธานวุฒิสภากัมพูชา เป็นเหตุทำให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งนายกหยุดปฏิบัติหน้าที่ เรื่องที่เป็นจุดอ่อนโดนวิจารณ์มากที่สุดคือเรื่องการสื่อสาร และเมื่อกลับไปดูที่ต้นเหตุก็เข้าสำนวนโบราณว่าหัวไม่ส่ายหางไม่กระดิก ในเมื่อทักษิณชินวัตรพ่อนายก หรือบิดาพรรคของเพื่อไทยไม่เล่นบทเข้มเหมือนตอนเป็นนายก ทำให้หางอย่างภูมิธรรม มาริศเสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ เล่นบทตั้งรับลูกเดียว สร้างความไม่พอใจให้กับคนในสังคม ว่าเหตุใดประเทศไทยจึงตั้งรับเพียงอย่างเดียว ทั้งที่ประเทศไทยเป็นฝ่ายถูกเขมรเปิดฉากโจมตีก่อน บทบาทรัฐบาลเรื่องปัญหาชายแดน แทนที่ทำวิกฤตให้เป็นโอกาสในการเรียกความเชื่อมั่นกลับมา สร้างความเข้มแข็งให้เป็นว่ารัฐบาลเอาอยู่ ไม่ยอมให้ประเทศใดรุกรานหรือใครเอาเปรียบ แต่กลายเป็นว่าทำโอกาสเป็นวิกฤตเสียอย่างนั้น มีหนำซ้ำปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ทั้งรัฐบาลและตัวของนายกได้รับคะแนนนิยมต่ำลงคือ การมีบทบาทของทักษิณที่เห็นได้จากการออกงานครั้งล่าสุด ลงพื้นที่ศูนย์พักพิงผู้อพยพเทศบาลเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี ไม่วายมีดราม่าทั้งเรื่องแจกเงิน ที่ถูกสงสัยว่าเงินมาจากไหน หรือการร้องเพลง Happy Birthday ทั้งที่รู้ว่าไม่ควรไม่รู้จักกาลเทศะ แถมคนต้นเรื่องก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เป็นสสอุบลราชธานีของพรรคเพื่อไทยที่ลงพื้นที่ไปด้วย ตอนนี้แค่ชื่อของพรรคเพื่อไทย ดูแล้วต้องยืนด้วยลำแข้งตัวเอง สสที่เหลือต้องหาทางเอาตัวรอด แถมถ้าศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้แพทองธารพ้นจากตำแหน่ง แคนดิเดตนายกคนถัดไปก็มีชื่อของชัยเกษมนิติสิริที่ถึงแม้จะพร้อมรับตำแหน่ง แต่ปฏิเสธเรื่องสุขภาพไม่ได้จริงๆ และถูกตั้งคำถามว่าจะพาพรรคไปรอดหรือไม่ จากเหตุการณ์ทั้งคดีพ่อลูก ปัญหาชายแดนไทยเขมร เป็นสัญญาณเตือนว่าใกล้หมดยุคของเพื่อไทย เพราะดูแล้วก็มีแต่เรื่องเสื่อมเสีย หาทางออกไม่ได้ จะทำอะไรก็ทำไม่ได้เต็มที่ หัวเรือของพรรคเพื่อไทยนายกอิง ยืนอยู่บนหน้าผารอเวลาศาลรัฐธรรมนูญนัดตัดสินออกจากตำแหน่งจากคดีคลิปฉาวเร็วๆนี้ ส่วนทักษิณผู้นำจิตวิญญาณของพรรคเพื่อไทยในคดีป่วยทิพย์ชั้น สิบสี่ ที่ศาลรัฐธรรมนูญนัดตัดสินในวันที่ เก้า กันยายนนี้ก็ไม่น่ารอด เรื่องคะแนนนิยมไม่ต้องคาดการณ์ว่าเลือกตั้งครั้งหน้าจะได้สสกี่คน ดูที่การเลือกตั้งซ่อมเชียงรายเขตเจ็ด ถ้าแพ้ก็ตายคาบ้าน แสดงว่าเพื่อไทยสิ้นมนต์ขลัง เลือกตั้งใหญ่แพ้ขาดแน่นอนจากการกระทำของตัวเองทั้งนั้น